เป็นหยังใส่น้ำตาล
เนื้อหวาน หวาน
ต้มชิ้นใส่น้ำตาล
ครอบครัวนี้อ่อนอัวกันอีกแล้วพี่น้อง
คนเป็นนัว
บ่ได้อ่อนอัวอย่างอื่นนะอ่อนอัวกันเฮ็ดกิน
สวัสดีพี่น้องกินข้าวร่วมอีกเด้อมื้อนี้ค่ะ
กินข้าวร่วมญาติอีกแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สบายดียามมื้อแลงพี่น้องจ๋า เขาเจ้าอัน ได้เนื้อมาพอน้องเมยได้เนื้อมา ปั่นกัน พ่อใหญ่เลินแน่
สี่พูด
พูดหาร้อย อันนี้นะสองร้อยห้าสิบพี่น้องก็เลยมาปั่นกันสามพูดก็เลยมากินร่วมกัน เนาะ
บ่หลายก็เลยกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยจังแซ่บ
กินน้ำกัน หลาย
ขอกันชิม
อีกอย่างก็ ถ้ามาลายก็กินน้ำกันคือเก่าเพราะว่าเอาเมื่อบ้านก็สามคนน่ะเด้ ต้มพี่น้อง อันนี้กำลังขัวอยู่ ลาบ ลาบชิ้นแล้วก็ขัว
พี่น้อง
มันเป็นงัวน้อยพี่น้องงัวเผา ช่วงนี้นะงัวมันถูก
คือก็ได้นะ
พอนังเมินน่ะตาเลือด
ลาบเลียดพี่น้อง ชอบใครชอบมัน
ต้มปลาดุกใส่น้ำตาล
กระดูก
แม่กินข้าวอยู่บ้าน มาแต่อัน ไปเบิ่งหมูพี่น้องว่าสิไปซื้อหมูอันแม่พันธุ์มาเลี้ยง ไปแล้วมันบ่มีโตงาม เสียงอันกรากกรากนั่นคือเสียงปั่นกะแลมพี่น้อง
แม่เธอสิแล้วมันมีปันคำว่าปันนี้ ก็ได้เลยทั้งหนึ่งในสอง
หลายบ่ปั่นหลายบ่มัน
ลายอยู่ลายก็ว่า
ต้ม
เพราะว่าที่ปั้นประตูมันเลย
มีต้มมีลาบแล้วก็มีแกงเห็ดเผาะนำ กินกับ ใบกอกพี่น้อง เนาะกินข้าวรวมกันอีกแล้ววันนี้ นานๆเฮ็ดจิแหละมากินข้าวรวมพี่น้อง คันอันได้อาหารดีเนาะ จึงได้รวมกันหลายคน คันจำปลาแดกอะเฮือนไผเฮือนมันพี่น้อง <laughs>
บ่มีแนวกินกันแม่นบ่เห็นกันนะพี่น้องเอ้ย
กินไผกินมันเนาะ
จักสิหาหยังเฮ็ดกระแดดแดงเลย
อืมเห็ดมันก็อยากออกอยู่
อืม
แต่ว่ามันแดดแรงหลายพี่น้อง ฮ้อนอ้าวเด้สองสามมื้อเลย
ลมก็บ่มี
ปิ้งเด้ กินบ่ปิ้งบ่
แม่บุญ
เอาผมมาซื้อกัน
กินแล้วข้าวนะ
มันบ่ปรุงแล้วเลย
ฮะ เออพวกบ่แม่นว่าจะกินข้าวอยากถามว่าอาบน้ำละบ่
อาบแล้ว
กินแล้วเค้กในตู้นะ
ยัง
หาเที่ยวกินเค้กอยู่เบิดมื้อมื้อเนี่ย แบ่งเมื่อ เค้กมันก้อนใหญ่แฮงพี่น้องสองก้อนเนาะ แซ่บเค้กมะพร้าวนะ
พาน้องมากินข้าว หามอ้ายดิ
กินข้าว เสียงชิมอนคอนใช่เนี่ยพี่น้อง สลอยบดจื้อเพราะเขาหลินอยู่ในโฮมคูนน่ะ เสียงเขาใหญ่แฮง แบบว่าเขากำลังเป็นบ่าวนะเนาะเสียงเขาควง เสียงผู้ใดเว้ากันสลอย
มาเร็วเร็วเร็ว แม่เลย
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อพี่น้องป้องปลายเบิดสุขุสุคน
มาเด้อ
พี่ต้น
ผู้ใดบ่มีทางเข้าก็กดบัตรคิวรอก่อน ตามคิว
เอิ้นหาปกดเกียนหมู่
มาเด้อกินข้าวแรงพี่น้องจ๋า
ทำทำทำ
สวัสดีท่านผู้ชม
ดีไหมไว้
เก็บข้าวเดียว
สวัสดียามเย็น
บายดีพี่น้อง
กินข้าวแล้วฮะก็หกโมงกว่า วันนี้มีเมนูลาบซีน
เฮ้ยมึงรู้ต้มนะครับยังบอกเนี่ยมันเป็นยังไง
ซูชิเนื้อวัว
ถาม
มีทั้งสุกทั้งดิบและก็ ต้มแซ่บ เครื่องใน เนาะ
จะมากินดิบเหรอ
ได้เป็นเกียรติครอบครัวเจแล่มารับประทานข้าวด้วยวันนี้ ปกตินะ นางบริว่างนะพี่น้องแต่ละมื้ออืม
งานเยอะ
เนาะงานเยอะ บ่แม่นงานเชิญงานตูด งานตูดกินฟรี
ตูดบ้านนั้นตูดบ้านนี้ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เมื่อคืนนี่ก็วันเกิดสาวลอย เขาถ่านางอยู่ว่านางบ่อยู่นางออกงานคือกัน
ออกงานดูพี่น้อง
อืม นางสิออกงานอันรอบเดึกดอก
งาน ออกหากินกลางคืน
กลางเว้นแล้วก็นอน เมื่อคืนวันเกิดสาวลอยก็บ่มีหยังพี่น้องเพราะว่านางว่านางบ่ได้จัด แต่ว่าเดี๋ยวอยู่แนวกินก็ไปซอกหาแถวตู้นี่แหละ
กินไก่หัวหน้าพี่น้อง
อืม
ได้กินแต่คลองสัมปทานเมื่อคืนนี่พี่น้อง เผ็ดก็เลยก็ฟัง
ผมจะไปเอา
แต่ว่าเค้กก็ยังอยู่เด้ในตู้เย็นนะ
วัน ฮะแม่เคยกินอยุต้มจีนใช้น้ำตาลเนี่ย
เออ จับอยู่ว่านั่นนั่งแม่เอาใจเกลือขาว
เซฟเจแล่ ลงก็เป็นนัวเป็นข้าวคั่วเป็นอันลงอัน น้ำตาลเป็นน้ำชูรสบ่
อืม ไป
บ่เราเฮ็ดเสื่อม เปลี่ยนเมนู
มันบ่ค่อยละบ่
น้ำตาลทรายขาวแล้วก็คิดว่าเป็นอันผงนัวแล้วก็ใส่ลงไปสองทัพพีจ้า
เขาคิดว่าเป็นนัว
พอซีมแล้วเพราะว่าหวานนางว่าคือหวานเป็นนัวอันผงนัวอีหยังคือหวานนางว่า พอเบิ่งคักๆเผื่อคนละเม็ด อันหนึ่งเม็ดยาวๆอันหนึ่งเม็ดกลมๆ
เฮียนเฮียนเบิ่งเลยไดว่าแม่น
สงสัยนางยังบ่ทันส่วง
มันหนาพาไปเด็กพวกแน่นอนแหละ
ผู้ใดว่าพาใส่อันผู้ใหญ่ไข่บ่
เออ
นี่ใคร
ตอนนั้นน่ะเออ
ใครก่อเจียน้ำจำปาก็เอาใส่เป็นหัวอีก
แล้วคิดว่าผงนัวแล้วก็ใส่ลงไป น้ำตาลทรายขาวเบิ่งบ่คักคือกัน
ใครอยู่ยังเป็นต้มจีนเนาะอันนี้เนาะ
อืม
ทางเขาห้าม
คันใส่หลายกว่านี้ก็สิกลายเป็นเชื่อมอืมเทกะทิลงไปนี่กลายเป็นของหวานทันที
ต้มหวานแล้วใส่ไปนัวจะเป็นอะไรเนาะ
อืมปันนัว
เลี่ยนว่าซั่น
อันไผสะเผาอันทางนั้นน่ะ
ถอยไว้เฮ้ยถอยไว้
แม่น้องเหมยยังปั่นไอติมพี่น้องหนวกหูบลึมบลึมฮอดห้าทุ่มเที่ยงคืน
เออคืออะไร
ฝนสิตกแดดสิออกก็ขายอันทีมขายไอติม
ธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจมืดอันนี้ เอาไปได้มืด
ไม่ได้เลิก
อืมเอาไปได้เด็ก
ร้อยจะย่าแล้ว
ย่าคุยกินแล้วมา
ธุรกิจเที่ยงคืน
บ่ย้านได้บ่มีหนทางเข้า
พี่มันเอาเมื่อให้ป้าให้ร้อย
ขนาดข่อยสิกินเขาก็ยังแหนมจักไผสิลุกก่อนก็บ่มีไผลุก
ลูกท่านทำ เอายังบ่อิ่มอยู่
บ่อิ่ม
ปกติจะกินข้าวหน่อยวะ
นั่งตักไอ้อ่อนยิงเข้ากัน
มันเข้าบ่ได้นะครับ
ความจริงคือที่จะปะ
ป้าดหอนอะไรวะ
ฮ้อนดีเลยเพ่งก็แท้แล้วมือนี้
มันสิตกบ่
โตก
แม่ใจ
ฮ้อนฮ้อนเอ้า
มันบ่ตกนะข่อยว่า
มันเป้งมันนี่เฮ็ดปัวกับ
ข่อยก็ว่า
หลับจ้าบเลยบัดนี้
ยังแต่ติ
อร่อยหรือไม่อร่อยต้มซีนใส่น้ำตาล
แซ่บคือเก่า
ไม่
ข้าก็เคยกินครั้งแรกคือกัน
ครั้งแรกในชีวิตบ่
อืม
อืมแต่ต้องรู้ไว้
เกิดได้ไงมาจะต้องแง่บ่
ฝีมือเจแหล่นะจ๊ะวันนี้
ลงสูตร
เอานั่งเทศเลยกัน
น่าจะไม่ใช่ลาบแล้ว อืม
กินไปว่า
กดก่อน
นั่งใช้ลาบยังไงลาบไม่อยู่
ติดใจเพิ่นจะน่าใส่เลยเด้เนาะ
ก็หนาไปว่าใส่อีกนะ
ติดใจบ่คือแสบบ่แปลกๆกันเนี่ย
งัวเผา
มันแปลกๆเนาะ
แบบนี้ต้องเปิดร้านได้เลยเนาะทำ
<laughs>
เมื่อไหร่เอาลูกค้าให้
พอดีจะใส่ผงนัว
ยังบ่เปลืองผงนัวก็เดี๋ยว มันเด้อพี่น้อง
ล่าสุดพี่น้อง ได้ข่าวว่าเจแหล่ได้รับผงนัว เออ
จ้า
จักกิโลเจแหล่ ห้ากิโล
จ้ะ
เดี๋ยวมื้อหลังบ่มีสิไปจอบเบิ่งห้ากิโลนางสิกินได้จักมื้อ
นนซื้อให้
ได้ข่าวว่านางใส่ทีละสองทัพพีพุ่นน่ะ
เอาไปแห้งใส่เสื้อละครึ่งถุง
ให้พอทำกิน
จอบเบิ่งในเด้อทำมือใดมือใดอันบ่มีผู้อยู่เทียง เอามาไว้เนี่ย
มีผู้ซื้อผงนัวให้นาง ผงนัวก็บ่ได้ราคาถูกๆนะจ๊ะ โลหนึ่งบ้านเฮาร้อยกว่าบ่
พูดแหละร้อยกว่าแล้ว
เออร้อยกว่าบาท
ร้อยซาวหรือร้อยซาวห้านะ
ตะกี้ทงละร้อยเนี่ยก็พอแห้งละ
อืม
ยังมีกล้วยอยู่
อืม เงินกับเพิ่มของก็ขึ้น
น้ำมันพืชกับเพลง
แพงเบิดคืนเบิดยิงไปเจ้า
เจ้าแพง
งานทำแพง
เกือบหาย
มีแต่ของแพงๆล่ะซุมื้อนี้
ไปก็มาดิ
พี่โดนเราซื้อให้แต่งวดก่อนนะห้องกระเบิด แล้วก็ห้องกระซื้อลำสองถุง
อืม ขาดเป็งนัวบ่ได้พี่น้องผงนัวบ่ได้เฮ็ดกินคือบ่แซ่บ
ผัก
เนาะอาจเป็นนัวกับบ่ไร
แค่ไฟพากินเนาะ
จ้ะ
แต่ข้าวตะกี้บริกินเป็นนัวได้ ทางกะเพรามันมากินเนี่ยนะ
กี้นั้นมีถุงนี้เนาะอืม
แต่กี้กินกับยายนะโลนึงนะกุ้มปีปลาย
ตัวก่อย
นับเม็ดใส่
แต่อยู่บ้านนะ
แต่ยังว่าแต่ก่อยชื่อให้อันทงโลนึงนั่นทุกคนไปกรุงเทพมาสองปียังคือเก่า ถามแบบว่ากูใส่เทื่อละสามเม็ดว่าซั่น
เรื่องท้องยายยายสอง
อันคุณยายทวดแห่งเราบ่กินเลยเด้ผงนัว
เขาก็จะ
เราบ่ใส่เนาะ
โคโคหนังเขา
แต่ซุมื้อนี้บ่ใส่บ่ได้ ใส่หน่อยก็บ่แซ่บ
เฮ้ยมามามาป่านะ
ใส่ลายแสบลาย
เสียน้อยเสียน้อย
ครับครับครับกินมักพริก กินได้ๆครับมักพริกถ้าว่ากินเผ็ดเลยแห้ง
อาหารบ้านๆพี่น้อง
แห้งดี
หลายคนกินแซ่บ เนาะ ผู้นั้นสดผู้นี้สด
โอ้ย ยังจะโจกโจกออกมา
นั่งน้อง
เหนื่อยย่อยช้าๆไปเด้อฝันพี่น้องเอ้ย
เกาะสลามมาเลย
ฮ้อนฮ้อนบ่มีฮอดลม
พัดลมนี่กับบริเปิดให้
ว่าตัวเก่าเฮ็ด
ฝนสิตกบ่เขาเจ้าพายุสิเข้าวันที่สิบหกนี่
หน่อยก็มื้ออื่นนี่แหละ
อืม
ตกบ่ตกตกบ่ตกบ่
พรุ่งนี้
โตกะรีบ่หัวหน้า จะไปเก็บมาหอย
อืมก็เนาะ
เฮาย่าน
เหงื่อหน่อยสะสะ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
ฝนตกแหละปั๊บอันเฮาดำนาแล้วเฮ็ดปวกออกเป็น
อืม
ออกก็ออกโลดเขาบ่ดำน้ำไผบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเห็ดออกจะไม่ดำนา
เขาก็ใส่สูตรบ้านนวาไปหาเฮ็ดเนาะลงดำหน้า
เราจะเลาะป่าหาเห็ด เนาะซิมอนปีนั้นเด้ อันดำช่วงดำนาสิคอยไปหาบเอาเห็ดละโงกกับซิมอนพรไซ บ่ได้มีฮอดคนหา
บริษัทออก
ว่าสิมีบ่เขาดำนา
เฮ็ดอะสงกสงกอยู่ จนหาบมา
ไปแล้ว
ทำสิหาเนาะ
แต่ว่าสองปีนี่นะ บ่มีเฮ็ดแล้วเนาะปีก่อนน่ะ ผู้ใดที่เคยติดตามเบ้าหมีเนาะไปหาเฮ็ดกับซิมอนพอไซพุ่นอยู่ป่าพุ่นเฮ็ดละโงก
บ่มีใครไปเลย
สะอ่อนคักซุมื้อนี้ดอกบานมันยังหายาก
ขอคนหาลายและเสื่อนบ่หลาย
มันบ่เน่าบ่มันบ่
มันบ่เป็นเชื่อ
บ่
เน่า
ง่ายบ่อน
มันบ่เป็นเชื่อ
เอา เอาเลยอย่าเอาเบิด ฮักเอาแต่ดอกมัน
จักไผสิเอาเบิดขนาดมันบานจนเหี่ยวจนโหบเหลือแต่ขายังดึงเอา
ดึงเอาขามันบอกดอกมันเหี่ยวก็ดึงเอาขา
จี้มา มันล่มแล้วก็ยังโจมขึ้น
อย่ามันน้อยๆอ๋อตัวเหือ
มันบ่มีเฮ็ดให้หาบ่มีเฮ็ดให้แกง
เหงื่อเรือฮ้อน
เริ่มอืดเขาอืดเขาแล้วเฮ็ดกันได้บ่
อืมเริ่มบ่อยากมีเห็ดมีหอนเลย
ต้องนอนไม่จืดแต่เชื่อมาปลูกกินให้มัน
บ่เฮ็ดละโงเอ่อเฮ็ดปวกหลายเลยเดี๋ยวนี้อยู่ในเมืองในปากซอง กิโลละสองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ด
มีแต่ดอกใหญ่ๆดอกจุ่ม แต่ก็บ่ได้แพงไดเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะร้อยหนึ่งเจ็ดสิบสอง
เนาะ
แม่เขาไล่เงินบาท
มา
พันหนึ่งน่ะเจ็ดแสน สองหมื่นกีบ อืม
เงินสูจังนาไป
มันก็บ่ฮอดสามร้อยซ้ำ
ได้ถึงเท่านั้นเนาะ
ซื้อมาโลหนึ่งก็ซ้ำสิกิน
สงสัยสิขึ้นพันละล้าน
อืมพูดแล้วว่ามันจะกิน
ขึ้นไปโลดจ้า บ่ได้เลือดร้อน
ร้อยละแสน
อืม
ร้อยละแสน เย่
ข้อยนี่ แห้งก็แลกมาใส่เอาของบางอย่างสมมุติว่า น้ำหวานจังซี่เขาขายถุงละ สิบพัน ก็ สิบพันคือเก่า
เขายังขายราคาเก่าได้
แม่
เออเฮาไปแลกมาซ้ำเฮาสิซื้อกิน
ร้อยหนึ่งก็ได้ละได้เป็นแสนหมอ
ของถ้าบ่แม่นของนำเข้าน่ะมันมันบ่ขึ้นราคานอกจากของที่
บ่มีเงินไปแลกติ
ขายคือ
เขานำเข้านั่น มันจั่งสิปรับขึ้นราคาตามมันเงินบาท ตอนนี้เงินลาวเฟ้อพี่น้อง พันหนึ่งเจ็ดแสนสองหมื่นกีบ
โอ้ยใจเย็น
กำลังซอยเด้อ
อืมจนสิฮอดล้าน
อ่ะ
กำลังซอยจ้า
ปลาโถโผฮ้อน ฮ้อนมันกินมาพริกเผ็ดเผ็ด
เข้ากันเฉย
อืม
ไปมันถึงหอนท้องมันเหม็นเนาะ
พวกข้ามกินเผ็ด
หน้าผากเหลื่อมเบิดไผกะ
มันบ่ได้เผ็ด กินนม
มันบ่ได้เผ็ด
ว่าจะเอานัวนัวหอมเพียไปได้สดกับไปวัน
ด้วย
เออคือหมูน้อยห่อบอกจับน้ำตาล
ญาติกันกินนมมันน่ะเสียงห้องกากากข่อยแล่นไปจ้องมันเดียวเป็นหยังเดียวแม่มันเตะว่าญาติกันกินนมบลึบลึบลึบโอ้โห บัดนี้ห้องก็บ่สนใจด้วยบัดนี้ <laughs> โหเลยได้ไปช่องมัน
ฮ้อนฮ้อน
แย่กันกินนมมาเลยญาติกัน ไปก็อยากกินคนเดียวกัน
อาบน้ำแล้วแล้วคือเข้าห้องแอร์เลย
อืม
นั่งบ่ได้
คุณยายน่ะบ่เกินบ่เกินมื้ออื่นจะก็เพราะว่าละหอนเนี่ยนี่นะเอาเนี่ย
ได้แล้วจิขึ้นฮ้อน
เคยนอนน่ะอยู่บ่ได้เด้อ
อืม มันหอนอยู่บ่ได้บ่อยู่บ่ได้แล้วก็มาแล้ว
ใครแน่แต่มีห้องแอร์ อาบน้ำแล้วแล้วก็นอนตุ้มผ้าห่ม
แม่นแล้ว
เราใครเนี่ยบ่มีห้องแอร์
เขาไปนอนอยู่ผม
บ่เปลืองผ้าห่มบ่
อืมบ่เปลืองบ่
ตื่นขึ้นมาอันเสื้อผ้าก็ล่อนจ้อน
จ้าจ้า
มันโปงขนาด
มันร้อน
เดี๋ยวก็ขยะ
มีหัวเสือผาใส่บ่ตื่นมา แกที่เบิด
ว่าว่าหันผู้นอนอยู่ห้องเฮงกระเต็กแล้วบ่มีแอร์เฮงก็ เอานอนเปียกเบิดตื่นมาจำอาบน้ำ
แซ่บเนาะเฮิงๆยังกินเนาะ
เออมันเป็นกินไข่แน่อยู่
ตั้งแต่บุญบาทหนึ่งทีนี่
โอ้ฟังเหือเด้อ
โอ้ มันงัวตัวนี้ใหญ่ให้ก็สิฉับอ่ะกินบ่แล้วอ่ะ มันกินยังไง
โพดบอกเหือ
มันหน่อยเนาะ
ร้อน จะเคิงปานใดฝนสิตกเนาะอยากให้ฝนตกแรงแรงอยู่เมื่อกี้นี่ฝนตกอยู่ฝั่งไทยจนน้ำท่วมพี่น้องอยู่ลาวก็ทั้งภาคเหนือทั้งเวียงขึ้นพู้นน่ะ จนน้ำท่วมเรือนเขาเจ้า
เนาะ
โพดโพว่าฝนตก
บัดทางห้องคือบ่มี
บัดทางนี้นั่นหาอัน
บ่นะ ทางเฮามันบ่มีป่าไม้
น้ำก็สิบ่มี
กินหนัง
มันสิเป็นจั่งใดเนาะ
มันบ่มีต้นไม้ใหญ่ดึงดูดอันพ้นมาทางเฮา
มันสิเป็นอะไรวะเฮ็ดดำนาปีนี้ มันสิกินช่วงคักอีหลีบ่
มันน่าแบบไม่ใช่กัน ไม่ใช่การช่องล่างแล้วก็ผลไปอะไรนะหลับบ้าน
ดิ้นนะ
กดนะ
ร้อนท่านผู้ชม เป็นตาอยากลงไปแช่น้ำคือสิเย็น
หนาว
เวลาร้อนแล้วมันเหนียวไปเบิดตนโต
ลงน้ำน้องนะหนาวข้าวเดียวลงน้ำน้อง
ก็ลุกอย่างนี้ลงน้ำนอง
อืม เนาะ
ไปเลยลงไปเลยมุดลงไปเหินมันเย็นกันนะ
ออกทีละหน่อยทีละหน่อย
ตอนนี้ก็ตอดเขาตอดเขา
เสี่ยวแห้งตื่นอยู่หนาบี้เขาบี้เขา แห้งก็กินลาย
มันหล่นทำเงิน
นอนทำเงิน
ก็เลยช่วงเอาเสี่ยวคือมึงงามกว่ามึงเคยมันจะคือกูก็งามอย่างเดียว <laughs> มันหัว คือกูงามชูชีแล้วก็มันมันหัว
เกี่ยวเกี่ยว
ใบไม้ก็บ่ติงเลยเดะมิดซีรีอยู่
จอยทำกันเฮินมาเห็นมันอ้วนโอ้ยายวอนเจ้าคือผู้โปรดนะพวก
วัวเคยเลี้ยงอยู่
นอนห้องบ่มีแอร์นี่อยู่ยากอยู่
จอยทำกัน
เฮ้ยบ่ได้เจ้าของนี่ห้อง ฮะ
เฮ้ย มื้อนี้เขากระลากแอร์น้อยเขาลูก เดี๋ยวน้ำแข็งคือไม่ใช่แอร์น้อย
หน่อยเพิ่น
บัวฮ้อน
แสนปลายเหลือเนี่ย
โหยนะ
เดือนก่อนหกแสนโพดโพเดือนนี้สี่แสน
เออเขาลืมบอกว่า ที่มันเปลืองแห้งอะคืออกซีปลานำ
เออ
มันเปิดทั้งวันทั้ง
เปิดตลอด
มันเปิด
คืนเนาะ
เลย
เบิดคืนเด้ถูกเวลา
เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
อืมตัวนั้นแห้งเปลืองนักเห็นบ่
อืม
แสนปลายเหลือเนี่ย
หลายร้อยนะตัวนั้นนะ
โอ้ยคันว่าแสนปลายเดียวนี่เงินมันขึ้นมันก็ถือว่าถูกเดะคันมันบ่ปรับขึ้น ส่วนใหญ่มันบ่ได้ปรับขึ้นตามเงินบาทเนาะ
อืมเอาเลยปั๊บ
อือ กับพวกเงินอันพนักงานอัน
แล้วเสริมปรับคือ
กินเงินเดือนรัฐน่ะเขาบ่ได้ปรับเดะ เงินมันสิเฟ้อส่ำใดก็เฟ้อไป
มันตายแล้วเนาะผู้พลังงาน
ไม่เป็นไร
แต่กี้ยังว่าดีใจล้านเงินเดือนล้านปลายสองล้านกับล้านหนึ่งแต่ที่พันที่พันบาทนี่
แต่แม่ค้าชาวขายนี่เขาเจ้าปรับขึ้นตามราคาสินค้าที่นำเข้าเนาะ
อืม ที่ห้าพันล้านหนึ่งแต่กี้มัน เงินเดือนแพง
เดี๋ยวนี้พันหนึ่งเกือบสิฮอดล้านกีบแล้ว เมื่อก่อนน่ะสองพันล้านหนึ่ง เดี๋ยวนี้ พันหนึ่งสิฮอดล้านแล้ว เจ็ดแสนกว่า
ยัง ยังอีกเท่าใดก็ยังอีก สามสามสิบ
ปีที่แล้วยังบ่ปานนี้ ปีนี้แฮ่งก็หนัก ปีหน้านี่เขาว่า
เนาะมันจะขึ้นเลย
สงสัยอั่นพันละล้าน
ขึ้นเลย
ป้าดหอน
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ไปนั่งมุมไผมุมมันเนาะ อากาศมันร้อนใกล้กันบ่ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ป้าขับไปเลยไปเลยมือแรงเด็กน้อยหากินบ่ได้ต้องเอาแล้ว
ครอบครัวเบาหมีนะพี่น้อง
โอ้ยอยู่เตียงยังยัง
ฝากเป็นกำลังใจด้วย ไปแล้วพี่น้องสบายดี
จ้า
สบายดี
เอาข่อยมายึดช่องเขาเสยแหมโอ้
ลืมบ่